อย่าไปหลงเชื่อเด้อพี่น้องเฮา เรื่องของเบี้ยผู้สูงอายุครับ ล่าสุดนี่กรมกิจการผู้สูงอายุออกมายืนยันนะครับ ว่าบ่มีการเพิ่มเบี้ย หรือว่าเงินพิเศษใดๆ ให้กับผู้สูงอายุเด้อครับ แล้วก็แจ้งเตือน โดยเฉพาะผู้เฒ่าผู้แก่ เฮาก็หัดเล่นไลน์ หัดเล่นเฟซบุ๊ก เข้าไปเบิ่งโซเชียลมีเดีย มีการตั๋วต้มกันตั๊วครับ ว่ากดเข้าไปลิงก์นี้แล้วจะได้รับเงินสมทบก่อนกำหนด อันนี้มันเป็นมิจฉาชีพมาหลอกมาลวงเฮาครับ จากกรณีที่มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอ โดยมีรายละเอียดว่า สิ้นเดือนเมษายนนี้ ผู้สูงอายุจะได้รับเบี้ยพิเศษคนละ 2,500 บาทนั่น กรมกิจการผู้สูงอายุ กระทรวงการพัฒนาสังคมและก็ความมั่นคงของมนุษย์เพิ่นออกมาบอกนะครับว่า กรมกิจการผู้สูงอายุบ่มีการเพิ่มเบี้ย หรือว่าเงินพิเศษใดๆ ให้กับผู้สูงอายุเด้อครับ เนื่องจากปัจจุบันนี้การจ่ายเบี้ยยังชีพยังคงยึดระเบียบของกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยมีการจ่ายเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุเป็นรายเดือนตามช่วงอายุส่ำเก่าครับ ที่เห็นว่ามีการแจ้งบอกกันในโซเชียลมีเดียว่าจะได้เงินเพิ่ม นั่นน่ะ มีเมสเสจ มีข้อความอ้างว่าสำนักงานประกันสังคม แจ้งให้นายจ้างลูกจ้างอิหยังต่างๆ เนี่ยนะครับ รวมไปถึงผู้สูงอายุนี่ จะได้เงินเพิ่มนี่ อันนี้บ่แม่นความจริงเด้อครับ อย่าเข้าไปหลงเชื่อเด็ดขาดครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับ เรื่องของประกันสังคมครับ จะมีข้อความส่งเข้าไปในมือถือของพ่อแม่พี่น้องผู้ที่เป็นผู้ประกันตนนี่นะครับ แจ้งว่าให้นายจ้างลูกจ้างอัปเดตข้อมูลด่วน เพื่อไปถอนเงินสมทบก่อนกำหนดนี่ อันนี้ก็เป็นเรื่องหลอกลวงเด้อครับ อย่าไปหลงเชื่อครับ ถ้าหากว่าเฮากดเข้าไปอัปเดตข้อมูล หรือว่าเข้าไปตอบข้อซักถามต่างๆ ในข้อความนี่นะครับ หรือว่า SMS นี่ อาจจะเฮ็ดให้เฮาเสียเงินเสียทองได้นะครับ เอา